สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องผึ้งนะคะ วันนี้เรามีซ้อมรันสคริปต์น้องหมิวกับพ่อกับแม่กับนางเอกนะคะ <laughs> ฮ่าเบิงถ่ายคลิปพร้อมพี่น้องค่ะ พ่อมอดนะคะ สวัสดีค่ะพ่อ
ซ้อมล่ำ
<laughs>
ได้ล่ำเรื่องเบาอยู่บอกว่าต่อ
บ่ได้ล่ำครับเป็นต้นไม้ซื่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะบอกว่าหนู
ปาดสะออนทรงผมเพิ่นแท้ <laughs>
ทรงอะไรแบบนี้
ทรงต้านลม ทรงต้านลมนะคะ เบิ่งอันสิให้เบิ่งทรงผมเพิ่นค่ะ เอ้าเพิ่นหันหนีซ้ำนี่นะคะ ศิลปินก็มาแล้ว
วันนี้เขาจะซ้อมอะไรกัน
พี่หมิว พี่วัด พ่อนัน พ่อมอด
ซ้อมยังไงเนี่ย
ๆส้มล้ำ
ซ้อมลำเลืองค่ะ
ล่ำเรื่องเลยนะ
เมื่อนี้เอาศาสตร์มานะคะ พร้อมหน้าเวที พร้อมนั่งอยู่หน้าเวทีเนี่ยถือไล่สวนให้พี่นะเปียงถ่ายคลิป หักมันลงก็ได้ นี่นะคะ พี่บอก็มาแล้วสวัสดีค่ะ
ไผ่น้อยเอ้ยไผ่เอ้ยไผ่เอ้ยครับ
ผึ้งค่ะ น้องผึ้งค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นหนันพระธิดาค่ะ ลูกๆของพ่อพญาค่ะ
มันขอมาถ่ายรูปร่วมเร็ว
ถ่ายรูปรวมมาสั่น
ๆจะได้
เอาของไปว่างก่อนบอกเขาคือพลุงพลังค่ะ
จะได้ไปบ่ายเวที
เดี๋ยวมื้อนี้สิมีพิธีขอขมาเวทีไหว้เวทีก่อนจะขึ้นแสดงจริงนะคะ ก่อนสิซ้อม ใส่เวทีอีหลี พี่แม็กซ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ้าสวัสดีค่ะ อันนี้เพื่อนหยือของเรา แม่ลุงเพื่อนปอมแปม มาเบิดแล้วอีหยัง
มาถ่ายที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่างก่อนว่างก่อนห้องไผ่กับบลูว่างก่อนเอาตั้งไว้ก่อนเนี่ยตั้งงะขามันออกก่อน
ไปเด้สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องคอยเทือนนี่ให้
อันนี้พี่ทายคลิป
เออ
มามามาพ่อกันนั่งทำงานอะไรมามามานิวสเกต
พี่แพ็คคือว่าเอาไปน้ำหนัก
สวัสดีมายังเต
เนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตา
ตัววงอย่าลืม
พี่ฮอตดี้เร็ว
ปิดด้วย
พ่อนายมา
ทีมงานกับศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่นะครับดวงใหม่ไต่ดาวนะครับพี่น้อง
<laughs> พี่น้องค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮามื้อนี้มาซ้อมรันใส่ดนตรีสดค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
งานนะครับผม
<laughs> เอาบัดนี้เอาผู้ใดล่ะ
จะมีกลุ่มปิดด้วย
แล่นทันบ่
ลงยังอยู่เร็ว
พี่ฮอดพี่ฮอดดี้กำลังลงรถพี่น้อง <laughs> ถ่ายรูปรวมค่ะพี่น้องค่ะมื้อสันวันดีมื้อนี้เดี๋ยวสิขอขมาเวทีนำนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยด้วยนะคะ เราจะเปิดฤดูกาลวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ บัตรกลุ่มปิดก็มีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะสำหรับบัตรกลุ่มปิดนะคะพี่น้องค่ะ อ่า ผู้ใดบ่สะดวกเดินทางมากะซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เด้อจ้ะทักเข้าไปเลยที่สาวน้อยลำเพลินโชว์แฟนเพจหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะทักหาแอดมินเดี๋ยวเพิ่นก็สิแนะนำให้บอกว่าซื้อบัตรกลุ่มปิด มื้อเปิดฤดูกาลวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมของสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่ว่าสิเดี๋ยวแอดมินเพิ่นก็สิแนะนำเนาะค่ะ อ่ะอันนี้บรรยากาศ บรรยากาศก่อนซ้อมนะคะถ่ายรูปรวม
ครับพี่น้องฝากเรื่องฝากไว้ด้วยครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
เอาไว้ได้หลายเลยค่ะ
นี่นะครับ
กันบนกันบน
ศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่ดวงใหม่นะครับ
อีหยังเนาะตอนนั้นเนาะโอเคขอบคุณครับ ดาวรุ่ง
ศิลปินโชว์เดี๋ยวจะพา
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่ง <laughs> ดาวรุ่งดวงใหม่ดาวรุ่งดวงใหม่ <laughs> ดาวรุ่งดวงใหม่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เราเนี่ย
เป็นดาวแล้วก็ต้องรุ่งด้วยนะคะ ดาวรุ่งปีนี้ นี่นะคะ เวที
ดาวรุ่งดวงใหม่ฝากเด้อพี่น้องเด้อ
อัน อันนี้ดวงเก่าแต่สิเกิดใหม่ ไหว้เวทีนะคะ
ยังไง
วังใดนั่นถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปรวมก่อนซ้อม
ที่ลุงนี่แหละพี่พ่อพ่อมา
ยังลูกนี่นี่ ไปไปไหวแล้ว
ไปไหว้เวที เดี๋ยวไปไหว้เวทีก่อนเด้อค่ะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปไปนำค่ะก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง ช่องนี้คือบ่ถ่าย ช่องนี้เป็นหยังกะ แม่นเต็ม บ่เคลียร์เครื่องจังเทียนะคะช่องนี้
เวลาถ่ายคลิปไปด้วยไก่ปุ๊บเขายังไม่ได้บอก
พ่อ
แมนอะไร
บ่พ่อ พ่อเพิ่นว่าเน่ๆฝากช่องเราไปเบิ่งคลิปสองอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> คลิปล่าสุด
ไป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 ผู้พึ่งไทยไปแล้วไปเชียร์
เดี๋ยวบ่ายกันเด้อค่ะ
ไปยังไป
นำทีมอย่าให้มีอุปสรรคใดๆเปิดห้านไปออกรองออกล่ำออกทำการแสดงก็ขอให้ ศีลให้ออจับ ผู้ใดออกมาหน้าเวทีกันมีพ่อยกแม่ยกมีคนหักคนหอมได้มาไล่ด้านหน้าเวทีได้เงินแถมให้หลายๆมอบความสุขความบันเทิงอย่าให้มีหยังผิดพลาดเด้อ อ่าแม่กำไรเงินแม่กำไรทองเนาะเจ้าของเวทีเฮา ก็จะเป็นเทิงบอสโจแม่หน่อยซอนุชนี่ล่ะเอาทำการแสดงทุกขั้นตอนทุกการแสดงเมื่อใดก็อย่าให้มีหยังผิดพลาดให้ลูกหลานออกทำการแสดงใส่เวทีนี้การทำการแสดงดนตรีอย่าให้มีหยังผิดพลาดให้ราบรื่นไปตลอดปลอดภัยทุกทุกท่านที่ทำการแสดงก็จะเป็นแดนเซอร์บอยนักดนตรี
ไป <laughs>
ทีมงาน แผนกฉาก แผนกจอ แอล อี ดี ทุกทุกคนแผนกไฟทุกทุกคน ทุกๆแผนกเลยของศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกทำการแสดงก็มีปังปังร้อยห้าสิบงานขึ้นไปเด้อ
สาธุ ปัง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  <chuckles> เพิ่นว่าลุกทำแม่บ่ให้นั่ง
อ่ะจากแล้วนะครับ
<chuckles> พี่นาโนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะพูด เกริ่นให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคุยธุระกับบอสอยู่ที่ห้องประชุมกับพี่นาโน
พี่หนางสัน ปังปังปังปีนี้
เดี๋ยวไปข้างหน้าบอกบอสเลย
พี่ปังด้วย
นะครับ
<laughs> เอาเอาเอาอานิสงส์เนาะ เอาอานิสงส์จากมานาให้เฮาปังนำ
เอาสินั่งใส่นี่
แปดนาทีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พ่อดอนค่ะ ลูกสาวถ่ายคลิปอยู่ ยูทูบเบอร์นี่ก็คืออันนั่ง ผู้ติดตามเขาหลายคนเบิ่งเขาหลายเด้อเนาะ เขานั่งจ่มซื่อๆก็มีคนเบิ่งพี่น้อง อ่อนซ้อนนะคะ นั่งจ่มบ่ย่างไปไสคนก็เบิ่งเป็นหมื่น <chuckles> ส่วนช่องนี้นะคะ
เออ <chuckles>
หายดีแล้วหรือยังคะ
เสียงกำลังเมิบๆอยู่ครับ ครับ
เสียงยังเมิบๆอยู่
<laughs>
ไม่หลังกล้องบอกหนูว่าเป็นไข้ที่ชนไม่ได้ไข้แล้วค่ะ เป็นไข้การเมือง
แสดงว่าเสียงเสียงเขาเป็นไข้ที่ชนเหมือนกัน
<laughs>
พัดบ่เคยเป็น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 หนัก
อุ๊ย อันนี้เขาทำอะไรกันออกกล้องได้ไหมเนี่ย
ดำๆนิดหน่อยนี่แหละ
ทำไมเป็นแบบนี้ <chuckles> เป็นพ่อน้องออร์แกนกับพ่อน้องไอด้านะคะ น้องหญิงของเรา
บ้าเขาคือมีโทรศัพท์มีเครื่องไลฟ์สดแท้เนาะเครื่องถ่ายคลิปโอ้
เออ เอาเขาไม่ได้มี iPad เนาะ เขาต้องใส่ซอง
ไม่ก็คอยปานนั้นเลย ที่จริงมันบ่เสียงแห้งมากๆเลยดิแต่ว่าแบบว่าของมันดัง
คอยค่ะ เว้าคอย ไม่เวลาสัมภาษณ์ก็ต้องเอาไมค์ติดไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าคนนี้เสียงเบามาก
ศิลปินชายหนึ่งขึ้นเวทีครับ
ฉากหนึ่งขึ้นเวทีแล้วนะคะ น้องพึ่งขึ้นฉากสองเด้อค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วก็ มันจะจบ จบคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเนาะ พ่อพญาแม่